สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นดำเนินการคัดสรรการยกระดับแปลงโคกหนองนาต้นแบบระดับจังหวัด โซน 3 โซน 4 รีแบรนด์ IPA เสริมพลังการเรียนรู้สู่ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 ณ ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ประยุกต์โคกหนองนา อำเภอหนองสองห้อง และอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการเติมแห่งแบ่งปันสานฝันโคกหนองนา ภายใต้โครงการนวัตกรรมสร้างสรรค์เพื่อชุมชน จัดกิจกรรมคัดสรรการยกระดับแปลงโคกหนองนาดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2568 โดยมีเป้าหมายเพื่อเฟ้นหาแปลงที่มีผลการดำเนินงานโดดเด่น เป็นแบบอย่างในการเรียนรู้ของชุมชน และสามารถต่อยอดเป็นพื้นที่ต้นแบบในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน กิจกรรมเน้นกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม พร้อมประเมินแปลงตามเกณฑ์ที่พัฒนาตามกระบวนการ 5P และกระบวนการยกระดับแปลงตามแนวทางโครงการเติมแห่งแบ่งปันสานฝันโคกหนองนา การประเมินครั้งนี้โดยคณะกรรมการประเมินระดับจังหวัดซึ่งมีนายประจวบรักแพทย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานคณะกรรมการ นางจิรภาเชื้อดวงผุยพัฒนาการจังหวัดขอนแก่น นางมาลินีเมตตันตคุปผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน นายนิราชดีนนโพ ประธานเครือข่ายโคกหนองนาระดับประเทศและระดับจังหวัด นายธงชัยกุศลากรเครือข่ายสื่อมวลชน นางสาวรัตดากองหาโคตรนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการผู้แทนจากเกษตรจังหวัดขอนแก่น นางสาวชนการบุญมี นักวิชาการประมงชำนาญการผู้แทนประมงจังหวัดขอนแก่น นางสาวมลิวรรณวาชัยยุงนักวิชาการพลังงานชำนาญการสำนักงานพลังงานจังหวัดขอนแก่น นายสิทธิชัยสายแก้ว นักวิชาการพัฒนาชุมชนผู้รับผิดชอบงาน IPA นางสาวประภาพรแสนโคตรนักวิชาการพัฒนาชุมชนผู้รับผิดชอบงานโครงการโคกหนองนา เป็นคณะกรรมการทำการประเมิน ตัวแทนอำเภอโซน 4 อำเภอหนองสองห้อง พื้นที่ต้นแบบยกระดับแปลงนางคำปุ่นอาชนะชัย บ้านเปาะหมู่ที่ 12 ตำบลหันโจดอำเภอหนองสองห้อง พื้นที่แปลงขนาด 1 ไร่ ระดับการพัฒนาเดิมระดับ B เป้าหมายยกระดับเป็นแปลง A โดยมีนางสาวยุพาโสระถาวรนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพัฒนากรผู้รับผิดชอบแปลง ตัวแทนอำเภอโซน 3 อำเภอบ้านไผ่ พื้นที่ต้นแบบยกระดับแปลงนางบุพชาติสาตื้อ บ้านกุดเชือกหมู่ที่ 11 ตำบลบ้านลาน อำเภอบ้านไผ่ ขนาด 1 ไร่ ระดับการพัฒนาเดิมระดับ 4 เป้าหมายยกระดับเป็นแปลง A โดยมีนางสาวอมรพันธ์โมรีรัตน์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการพัฒนากรผู้รับผิดชอบแปลง กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากนายอำเภอบ้านไผ่ ผู้แทนนายอำเภอหนองสองห้อง ส่วนราชการในพื้นที่ภาคีเครือข่ายต่างๆในพื้นที่ร่วมกันสนับสนุนและผลักดันโครงการและนำเสนอผลงานให้คณะกรรมการได้พิจารณาอย่างภาคภูมิ เป้าหมายเพื่อสร้างเครือข่ายแปลงต้นแบบที่เข้มแข็ง ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน พัฒนาทักษะการพึ่งตนเองของครัวเรือนต้นแบบ พัฒนาเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนและผลักดันสู่การเปลี่ยนแปลงงานพัฒนาชุมชนด้วยนวัตกรรมอย่างแท้จริง ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน
Alright, alright, alright.